สวัสดีค่ะ
เจ้า
เอ่อ อันนี้แม่นบ้านไอ้ขวัญก็เจ้า
แม่ละเจ้า
เอ่อ พอดีน้องมาหาไอ้ขวัญนะเจ้า
มีเรื่องอย่างเจ้า
อืมไอ้ขวัญมาไปหาน้องเป็นเดือนแล้วอะเจ้า แล้วเขาก็มาทวงก้าเทอมกับ ก้าหออะเจ้า
ฮะ เป็นว่ามันไปจ่ายกะหอฮื้อกะถึงวันเนี่ยฮะ แล้วน้องไปพายไปเดียวเนี่ย
น้องก็เป็นเมียไอ้ขวัญนะกะเจ้า
ว้า เมีย
เจ้า
เมียปู่ขวัญ
เจ้า
เมียมันกับปีนี่รู้
ฮะ เออนี่นะเป็นเมียไอ้ขวัญ
อ๋อมาห้องป้าห้องเบิร์นเนอะเดี๋ยวตบปากละ อืมแล้วประเด็นนี้หมายความว่าอย่างไร ผัวป้าโอ้ผัวปี้ มันไปหาน้อง ทุกวันนี้มันไปใจกล้าเทอมกล้าหอเฮ้อกะ
เจ้า
ฮะเออปู่ขวัญมาเดี๋ยวนี้ถึงขั้นบัตรไว้หากันถึงขนาดนี้เลยกะฮะโอ้คนสมัยประเดี๋ยวนี้มันอย่างมันหน้าด้านแตะหน้าด้านว่า
ป้าเจ้า อันขอไปตัวไอ้ขวัญให้น้องกำได้ก่อเจ้าบอกว่าน้องกวางมาหา
ฮะถึงขั้นใจเลยกะ โห ได้กะเดี๋ยวจะไปโตยเฮ้อเนอะว่ามันเป็นอย่างไร อืมโตยกะเดี๋ยวกูจะเอามึงตายคามือกูเลยกูเท่ามึงไงฮะเป็นลักนี้แม่ยิงทำโมสังโคกะกูขวัญมึงมีไหนมาเดี๋ยวเนี้ยขวัญมึงมีไหนอ๋อ รับวันรับงานนอกคนช็อตช็อต แม่ยิงมาถึงบ้านมาหูแล้วหูแล้วกะลุกมาเลยกูขวัญลุกมาเลยฮะ
ยังยัง
มาเดี๋ยวนี้นะเอาแม่ยิงมาอยู่บ้านหนึ่งจองไปใส่ใจกะหอของมันแบบปอเลี้ยงดูมันกะมีปัญญาขนาดนั้นเลยกะฮะ
ไผ่ไผ่ ไผ่
นี่ได้ยังไงฮะหวานฮะฮะ มึงลุกไปพอเลยตัวดีฮะมึงเลี้ยงดูไผ่ไว้หาสตางค์หากินทั้งวันทั้งวันเนี่ยมึงเอาไป
บะหมี่
บ่มีได้ไงบ่มีมันไม่มาโตแถวบ้านได้อย่างไรไปห่อเลยฮะฮะมันยืนฮะแต่ชุดนักศึกษาอย่างฮะมึงไปห่อเลยมึงว่ามึงบ่มีกะ
บะหมี่ บะหมี่บะหมี่ บะหมี
พอแล้วมัน่ใส่ชุดนักศึกษาไปเห็นสาวแม่มันมาถึงบ้านถึงจองเนี่ยมันหมายความว่าอยู่ได้ไปพอเลยฮะฮะกูจะเอาตายแล้ววันนี้นะฮะพอเลยมึงหาแล้วมึงหาแล้วฮะพอแล้วมึงเป็นหอยประเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
ไผ่ไผ่อะ
ก็อีกวางนั่นกะที่มันมาซ่อนหาชูเนี่ย
กวางไหน
ก็กวางไหนก็กวางนักศึกษาเนี่ยฮะ เนี่ยเหรอที่จี้บอกฮูจัก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้า คุณลุงนี่เป็นไผ่อะเจ้า
อ๋อผู้ลุงนี่เป็นไผ่มึงมาถามจี้ได้อย่างไรมันก็ควรนะกะฮะ
ขวัญ ขวัญนะครับ นี่อย่างอะไรบ้าไผ่ยังไงเนี่ย
เออ เออ
อะยัง มึงถามมาไผ่กูควรเนี่ยมึงต้องการปะมันนะกะนี่รู้
โอ้ขวัญ
เอาไปแค่ได้กะเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
หัวน้องหัวใจเท่าอย่างงี้ไอ้ขวัญที่น้องมาหา อายุซาป่ายนะนอกไม่ได้อย่างงี้
เฮ้ย
หัวก็ล้าน
แล้วก็มาใจคนนี้ควรไหนมาซ่อหาเนี่ย
ขวัญบ้านแม่โป่งไงอ่ะ
โอ้ แม่โป่งนั่นมันแห่แม่หมู่บ้านอันนี้มันขวัญโป่งกุม
เออปกกุ้ม
โอ้ แห่นี่เฮ้ย
มันไปซ่อนหาขวัญไหน
ขวัญบ้านแม่โป่งเจ้า
ปูน มาตั้งถิ่นโดดอยสะเก็ดปูนโอ้โห้
โอ
ยังอ่ะ
สุมานะเจ้าอีปี้สุมานะเจ้าสุมานะเจ้าอาย
โอ้ยกวาง
โอ้ใบงามใบงามบอดเฮ้ย
น้องขอตัวไปบ้านแม่โป่งก่อนนะเจ้าไปหาไอ้ขวัญบ้านแม่โป่งเนาะ
เออ
โอ้มาผิดบ้านนี่ตาเนาะโอ้โหตายแล้วโอ้
อันนี้มันโป่งกู
สู
สูก็ได้อ่ะโอ้โห
ก็ข้าจะไปหู้ได้อย่างไรอ่ะว่ามันคนละขวัญกันน่ะอยู่ๆมันก็มาถามหาขวัญคุณขวัญน่ะข้าก็เข้าใจผิดแล้วกันสู
เปิ้นถึงว่าเปิ้นบะหมี่เปิ้นบะหมี่โอ้โห
โอ้ข้าสูมาโตเจ็บขนาดเลยกะ
โอ้แล้วจะไปขี้แหงเจ็บ
โอ้ยตายแล้วสูโอ้
โอ้โห ไปส่งข้ากันเถอะ
ที่ห้องยากะ
เออ
ไปนะ
ไปอำเภอ
หา ไปยังอ่ะ
ไปเปลี่ยนชื่อบอกเอาชื่อขวัญละ
โอ
ปอเด้อไปให้ได้ปะเนี่ยขวัญไม่โป่งไปให้ได้ปะเนอะ
้ โอ้โหไปไปอำเภอก็สูใจเย็นๆโอ้ยสู